สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ของทางสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ หลังจากที่เราเนี่ยปิดปรีซีซั่นปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะซีบีย่าด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับผม ยิงประตูแบบไม่ไว้หน้าซีบีย่าเลยนะฮะ แล้วก็ อาร์เตต้าผมก็พูดหลังจบเกมครับว่าภารกิจในการซื้อขายนักเตะของทางอาร์เซนอลนั้นยังคงไม่จบลงครับ ยังคงมีเพิ่มถ้ามีโอกาส ตลาดรอบนี้อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวทางแบรนด์เลโน่ด้วยนะครับผม รวมไปถึงนักเตะทางฟาโลลินบาโลกันด้วยครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบคุณล่วงหน้าผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแล้วผมจะเป็นบทสัมภาษณ์ของทางมิเกลต้าบางส่วนนะฮะที่มีความเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะ ที่ยังไม่ปิดตัวลงนะฮะแต่ว่าเวลาประมาณหนึ่งเดือน อาร์เตต้าออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่า เรายังคงหวังว่าจะเกิดอะไรบางอย่าง ถ้าหากตลาดซื้อขายนักเตะยังคงเปิดโอกาสให้ผมทำแบบนั้น คุณได้เห็นการเคลื่อนไหวในทิศทางอื่นๆในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา เราต้องการความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ และแผนที่เราต้องการทำตั้งแต่ต้น ไม่ว่าเราจะทำได้หรือไม่นั้น ก็เป็นอีกเรื่อง แต่ผมพอใจมากๆกับสิ่งที่เราทำมาจนถึงตอนนี้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของทางมิเกลต้าผม มีความหมายง่ายนะฮะตลาดซื้อขายยังไม่ปิดตัวลงเนี่ยอาร์เตต้ายังคงจับตาดูนะครับ ว่าจะสามารถดึงนักเตะที่สามารถเพิ่ม ศักยภาพให้กับทีมให้ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่า เพราะว่ายังมีบางจุดบางตำแหน่งที่ควรเสริมนะครับ ถ้าผมมองดูดีๆนะคะ ตัว backup ของทางกานิชาก้า หรือแม้กระทั่งในลูกฝั่งขวา จะมาเบียดแย่งตัวจริงกับทางบุโคโยซาก้าครับเปเป้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็ต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะไปก่อน ซึ่งบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอาร์เตต้านั้นอาร์เซนอลเนี่ยพยายามจะขายนักเตะออกไปก่อน เพื่อซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเศษผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมเจอกับทางซีบีย่าในเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายผมนัดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เป็น สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับที่คาดว่า จะใช้ในการเปิดซีซั่นในฤดูกาลหน้าครับผม ก็คือน่าจะเป็นนักเตะตัวหลักภายในทีมทั้ง สิบเอ็ด คนครับผู้รักษาประตูก็เริ่มต้นที่อารอนแรมเดลฮะ backup ก็มีแมตต์เทอร์เนอร์ใช่ไหมครับเซนเตอร์แบ็ก ก็น่าจะใช้ทางกาเบรียลมาคาเยส พวกทางเลียซิบา มีล็อบโฮลดิ้ง standby มีเบนไวท์ standby แบ็กขวาก็น่าจะใช้ทางเบนไวท์ไปก่อนนะผมเพราะว่าทาเก้โรโตมิยสุนั้นอาจจะมีภาพการลงมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่น่าจะไม่พร้อมในเกมนัดเปิดฤดูกาลเจอทางคริสตัลพาเลซครับ ส่วนแบ็กซ้ายครับผมก็ใช้ชินเซนโก้ ปล่อยยูโน่ตาวาเลสไปแล้ว แล้วก็นัดเปิดฤดูกาลเนี่ยคีเรเทนี่ก็น่าจะยังไม่พร้อมอยู่ครับผมใช้ชินเซนโก้ไปก่อน มิดฟิลด์ตรงกลางสนามผมคู่ตรงกลางใช้กานิชาก้าจากคู่ทางโทมัสปาเต โทมัสปาเตมีอ่าเอเนนี่เป็น backup ใช่ไหมครับส่วนทางกานิชาก้าเนี่ยโลคองก้าเป็น backup อยู่ โอโยซาก้าผมเป็นตัวจริงในลูกฝั่งขวา มีเปเป้นะครับผมถ้าไม่แยกออกไปจะเป็น backup รวมไปถึงนักเตะทางมาควินยอสด้วย มาร์ติโนนากาศเป็นกองกลางตัวรุกมีฟาบิโอเวียร่าเป็น backup ในลูกฝั่งซ้ายก็คือกาเบรียลมาเตลี่ส่วน backup ของเขาก็น่าจะเป็นทางเอมิลชิปิโล หน้าเป้ามีกาเบรียลเจซุส backup ก็คืออ่าเอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับ อันนี้ก็จะเป็นขุมกำลังเต็มๆของทางอาร์เซนอลในการลุยศึก premier league ฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ในวันศุกร์เจอทางคริสตัลพาเลซครับ ถ้าไม่มีการซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มครับผม ผมมองว่าก็ยังมีบางจุดที่ต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะฮะเพื่อนๆคิดว่าตำแหน่งไหนควรจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวขุมกำลังของทางอาร์เซนอลนะผมไปดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะขาออกกันบ้างครับล่าสุดครับผมเดวิดออนสตีนอ๋อเปิดเผยว่าสโมสรฟูแล่มนะผม ตกลงกับทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในการจ่ายค่าตัวทางเบเลโน่ ที่อาร์เซนอลนั้นรับได้นะผมประมาณแปดล้านปอนด์สัญญาส่วนตัวที่ทางฟูแล่มยื่นให้ให้กับทางเบเลโน่ผู้รักษาประตูวัยสามสิบปีนั้นไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่ายรับได้ครับผมแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้ครับซึ่งปัจจัยหลักๆก็คือว่าเบเลโน่พร้อมย้ายทีมใช่ไหมครับ ตกเป็นมือสามไปแล้วอาร์เซนอลใช้มือหนึ่งผู้รักษาประตูของทางอารอนแรมเซลดึงแมตต์เทอร์เนอร์เข้ามาเป็นมือสอง โอกาสในการลงสนามของทางเบเลโน่ก็น้อยลงไปใช่ไหมครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายทีม ก็มีข่าวลือว่าเลสเตอร์ก็อยากได้ฟูแล่มก็อยากได้อาร์เซนอลตั้งค่าตัวไว้สิบห้าล้านปอนด์ฟูแล่มก็เป็นตัวเต็งนะผมแต่ขอจ่ายประมาณแปดล้านปอนด์อาร์เซนอลก็มองว่ากำขี้ดีกว่ากำตดครับเพราะว่าดีกว่าเสียฟรีในซัมเมอร์หน้าก็เลยยอมขายนักเตะก็อยากอยู่ในกรุงลอนดอนด้วยสโมสรฟูแล่มครับผมก็ประจวบเหมาะครับผมอยู่ในกรุงลอนดอนด้วยทำให้การย้ายทีมนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผมตรงสเปคทุกอย่างถูกใจนักเตะด้วยอาร์เซนอลก็ต้องยอมรับครับผมแปดล้านปอนด์ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับก็เป็นการผ่องถ่ายนักเตะที่ไม่ใช่งานออกไปครับผม เป็นการให้โอกาสนักเตะเพื่อลุ้นไปติดทีมชาติเยอรมันจะมีการเล่นฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีนี้ด้วยใช่ไหมครับก็ขอให้ทางเบเลโน่โชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินครับ จบจากข่าวของทางเบเลโน่ผมไปกันต่อครับผมเป็นข่าวขาออกอีกคนนึงก็คือทางฟาโรลินบาโลกันครับ ล่าสุดครับผมสโมสรแรง ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับใกล้จะเซ็นสัญญายืมตัวตั้งเตะศูนย์หน้าของเราอย่างทางฟาโรลินบาโลกันครับผมจากทางอาร์เซนอลไปร่วมทีมซึ่งจะเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม บาโลกันนะครับได้รับข้อเสนอจากสโมสรบางสโมสรใน premier league แต่ตัวนักเตะนะครับอยากย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสมากกว่า ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าตัวนักเตะนั้นจะมีการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมก็เหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมอาร์เซนอลทำถูกต้องครับผมนักเตะเลือกได้ถูกต้อง เพราะว่าตำแหน่งศูนย์หน้าของอาร์เซนอลตอนนี้มีใครครับผม บอลร้อนแรงสูงคือทางกาเบรียลเชซุสใช่ไหมครับตัวสำรองคือทางเอ็ดดี้เอเกเทียนะฮะโอกาสของทางฟาโรลินบาโลกันนั้นก็จะเป็นตัวเลือกอันดับที่สามก็ถือว่าโอกาสนักเตะนั้นน้อยมากๆ หากนักเตะนั้นอยากมีโอกาสในการเล่นมากขึ้น ก็ต้องย้ายทีมนะครับในรูปแบบการยืมตัว เพราะอาร์เซนอลก็มองว่านักเตะนั้นมีศักยภาพ และน่าจะเป็นนักเตะที่สามารถเป็นอนาคตของทางอาร์เซนอลได้ในอนาคตครับ ตัวนักเตะก็เพิ่งต่อสัญญาทางอาร์เซนอลไปด้วยใช่ไหมครับ สัญญาของตัวนักเตะนั้นเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า จบฤดูกาลหน้าผมเหลือสัญญา สอง ปี ก็ถือได้ว่ายังคงมีโอกาสในการเป็นตัวหลักของทางอาร์เซนอลอยู่นะครับ ก็ขอให้น้องฟลอรินบาโลกันนะผมไปฝึกวิชานะฮะกลับมาเป็นตัวหลักให้ทางอาร์เซนอลได้ในอนาคตครับ ตอนนี้ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายครับผม เป็นข่าวขาออกซะส่วนใหญ่นะฮะในการปล่อยนักเตะออกจากทีมไป ในรูปแบบการยืมตัวบ้าง ในการปล่อยแบบขายขาดบ้าง เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยนะครับผมรวมไปถึงเพิ่มสล็อตในการดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมได้ครับ หลังจากนี้ผมเราจะเห็นข่าวนักเตะขาออกเยอะขึ้นมากกว่าเดิมครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางลูคัสซอยล่าที่ยังคงคาราคาซังอยู่ใช่ไหมครับเฮกตอร์เบลินก็เช่นเดียวกันที่ยังคงคาราคาซังอยู่ ทีมอยากซื้อก็หัวหมอเหลือเกิน อยากให้ทั้งสองคนนั้นไปคุยทางอาร์เซนอลไปคุยกับทางบอร์ดบริหาร ให้ยกเลิกสัญญาพวกเขา ทีมผู้ซื้อเนี่ยอยากดึงไปแบบฟรีๆใช่ไหมครับวาเลนเซียก็อยากได้ลูคัสซอยล่าไปแบบฟรีๆอ่าเรเบติสก็ต้องการเฮกตอร์เบลินไปแบบฟรีๆเช่นเดียวกัน ก็ต้องดูนะว่าอาร์เซนอลจะทำยังไงนะฮะปล่อยฟรีก็มองอีกแง่นึงที่ดีก็คือเป็นการลดภาระค่าเหนื่อยใช่ไหมครับ แต่ข้อเสียคือไม่ได้เงินกลับมาสักบาทเดียวครับ ต้องวัดใจนะว่าทีมงานบริหารนั้นจะเอายังไงกับพวกนักเตะที่คาราคาซังแล้วก็หัวหมอแบบนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับตามเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กริ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ คุณไปด้วยกันครับ